นะที่หลายท่านจองกันไว้นะเพชรพญาธรนะครับเขาเตรียมส่งแล้วนะนะเพชรพญาธร นะครับนี่มาดูกันหน่อยนะครับนะเขามีเขามีใบ นะครับมีใบปริ้นมาเนี่ยนะเพชรพญาธรนะครับนี่เพชรพญาธร นะอาจจะกลับด้านนะฮะกลับด้านเพราะว่ากล้องกล้องหน้าเนี่ยตัวหนังสือจะกลับด้านนะเพชรพญาธรเพชรพญาธรก็คือ ปลัดขิกเพชรพญาธรฮะ จองยอดจองดีมากนะครับยอดจองดีมากเดี๋ยวเขาจะส่งแล้วฮะเขาจะส่งมอบให้ติดผู้ที่สั่งจองแล้วเพชรพญาธรเพชรพญาธรรุ่นนี้นะครับเขาเสกเรียบร้อยแล้วพร้อมกับไอ้แดงไอ้แดงเป็นเป็นหุ่นนี่นี่นี่ไอ้แดง นี่ไอ้แดง ไอ้แดงเนี่ย ยอดเขาเต็มไปหมดแล้วก่อนหน้านั้นนี่เขาเปิดให้บูชาไปก่อนส่วนนะเพชรพญาธรเนี่ย นะเพชรพญาธรเนี่ยนี่นี่เขาวาดเนี่ยเนี่ยเพชรพญาธรเนี่ย เขา นะเขาเปิดจองแล้วกำลังส่งของให้นะส่งของให้นี่ ใครยังไม่ได้รับ นะก็ยังไม่ได้รับหรอกตอนเนี้ยนะเดี๋ยวได้รับแล้วจะเห็นนะครับนะเพชรพญาธรเพชรพญาธรมาดูหน่อยผมมีผมมีตัวจริงอยู่นะครับไม่ใช่ตัวอย่างแล้วล่ะเป็นตัวจริงแล้วล่ะนะตัวจริงแล้วแต่ว่าเป็นตัวจริงที่ไม่ได้บรรจุนะเพราะว่าเขาส่งให้ผมมานะครับนี่คือเพชรพญาธรฮะนะเพชรพญาธรนี่ครับนะตัวกำลังสวยเลยเพชรพญาธรซึ่งเขา นะเขาจำลองมาจากเพชรพญาธรหิน ของพระอาจารย์ส้วน นะเกจิดังของฉะเชิงเทราแปดริ้วสมัยสมัยก่อนนะฮะอาจารย์ส้วนท่านละสังขารไม่นานแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าตรงนี้ให้ท่านฟังหน่อยแล้วกันท่านจะได้มีนะมีข้อมูลนะเพราะว่า ผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงอาจารย์พระอาจารย์ส้วนนะ พระอาจารย์ส้วนท่านละสังขารไปนานแล้วแล้วไม่มีใครพูดถึงพระอาจารย์ส้วนเลยจนมาถึงวันนี้ ผมได้พูดถึงพระอาจารย์ส้วน Kampeenews ได้นำเสนอเรื่องราวของพระอาจารย์ส้วนเหมือนพระอาจารย์ส้วนดลใจให้ทีมสร้างเนี่ยมาหาผมเพื่อจะให้ได้ประชาสัมพันธ์นะพระอาจารย์ส้วน พระอาจารย์ส้วนเนี่ยหลายคนลืมไปแล้วนะคนรุ่นใหม่ก็ไม่รู้จักแต่มารู้จักในรายการผมเนี่ยท่านคิดดูอะแสดงว่าพระอาจารย์ส้วนเนี่ยจิตของท่านยังสื่อถึงได้ส่งถึงได้นะท่านเคยทำคุณงามความดีอะไรไว้ไม่ได้ถูกกล่าวขานเนี่ยพอมายุคนี้ได้ถูกกล่าวขานผ่านทางนี้แล้วนะครับพระอาจารย์ส้วนเป็น นะเจ้าของตำนานพ่อเพชรพญาธร ท่านทำหินนะฮะนะหินแกะเป็นเพชรพญาธรอันใหญ่หนักมากนะอยู่ที่ อยู่ที่วัดท่านน่ะเป็นสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในสุสานร้างเป็นสุสานร้างย้ำนะครับนะเมื่อก่อน โอ้สายเข้านะฮะโอ้โหคน <laughs> คนโทรกันเยอะนะตอนเนี้ยนะผมไม่รับนะคือคือนะสุสานร้างนะครับทำไมถึงร้าง ทำไมถึงร้างเมื่อก่อนเนี่ยมีพระอยู่ ตอนสมัยที่พระอาจารย์ส้วนอยู่ก็มีพระอยู่นะครับแต่ว่าพออาจารย์ส้วนละสังขารไปที่นี่กลายเป็นที่ร้างเพราะว่ามันเป็นที่อาถรรพ์นะ ผมว่านะมองว่าเป็นที่อาถรรพ์เพราะว่า อาจารย์ส้วนจะทำหุ่นไว้เต็มเลยในตำนานนะฮะปั้นหุ่นในตำนานไว้เต็มเลยนะตำนานวรรณคดีหรืออะไรต่ออะไรปั้นไว้เต็มเลย แล้วพอปั้นไว้เนี่ยพอหญ้าขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหมันดูน่ากลัว แล้วหุ่นทุกตัวเขาบอกว่าเหมือนมีชีวิตเพราะว่าอาจารย์ส้วนบอกกับญาติโยมตอนนั้นนะฮะตอนที่ท่านยังลงลงขันอยู่อะบอกว่าถ้าญาติท่านเสียชีวิตแล้วใครอยากจะเอาอัฐิมาใส่ไว้ในหุ่นแต่ละตัวรูปปั้นแต่ละตัวได้เลยท่านทำให้ มันเลยกลายเหมือนรูปปั้นที่อยู่ที่นั่นเหมือนมีชีวิต พระไปอยู่ใครไปอยู่ก็อยู่ไม่ได้ นะครับก็กลายเป็นสุสานร้าง เคยถูกขโมย นะขโมยเพชรพญาธรเนี่ยใช้รถใหญ่ไปเนี่ยนะครับไปยก ปรากฏว่าเอาไปไม่ได้ครับเอาไปไม่ได้เขาบอกว่านะไปยกแล้วสลิงขาด นะวันดีคืนดีเนี่ยเห็นหุ่นปั้นมาเดินเล่น นะนี่คือบารมีพระอาจารย์ส้วนนะนะเขาบอกอย่างนี้ผมเล่าให้ท่านฟังนะเล่าให้ท่านฟังมาดูหน้าพระอาจารย์ส้วนก่อน นี่พระอาจารย์ส้วน เดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ท่านฟังอันนี้พระอาจารย์ส้วน นะ ซึ่งนะเป็น พระดีมีวิชาเนี่ยหุ่นนะหุ่นที่ปั้นไว้ท่านดูสิแล้วแล้วป่าคลึ้มอย่างเงี้ยคลึ้มอย่างเงี้ยหุ่นจะไม่มีชีวิตได้ยังไงล่ะนะหุ่นมีชีวิตขึ้นมาทันทีเลยนะครับนะถ้าเข้าไปเนี่ยดูสินะท่านดูสิคลึ้มเลยเขียวไปหมดเลยนี่หุ่นนะครับ นะแล้วดูแบบเหมือนเก่าเลย นะนี่พระอาจารย์ส้วนแล้วมาดู เพชรพญาธร นี่ฮะ ปลัดขิกหินเพชรพญาธรนี่ฮะเห็นไหม นี่เพชรพญาธรนะครับ มีตาด้วย นี่ครับ นี่นะหลายคนไม่รู้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นะท่านที่ไม่รู้นะครับ นะเขาบอกว่าอดีตที่ผ่านมาสี่สิบปีแล้วนะครับสู่ปัจจุบัน นะเหมือนกับนะเขาเรียกว่าเหมือนตำนานหลับไหลอะนะพ่อเพชรพญาธรได้ถือกำเนิดตื่นขึ้นมาอีกครั้ง นะความศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนนะต่างไปกราบไหว้ขอพรมีโชคมีลาภการงานค้าขายกลับมาอีกครั้ง สิ่งที่ลี้ลับซ่อนอยู่ในสุสานร้างมาเกือบสี่สิบปี เล่ากันว่ามีโจรเนี่ยมาขโมยโดยใช้รถเคนยก แต่ไม่สามารถเอาไปได้เนื่องจากสายสลิงขาด นี่นะดูสิจะยกได้ยังไงอ่ะดูสินะหินเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ย นะยกขึ้นไปแต่จริงๆเนี่ยน่าจะยกได้นะยกรถเคนอ่ะ นะอย่างเงี้ยแต่สายสลิงขาดอ่ะท่านคิดดูอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นะเกิดอะไรขึ้นสายสลิงขาดแล้วเอาไปไม่ได้นะครับ นะเอาไปไม่ได้วันดีคืนดีมีชาวบ้านละแวกนั้นได้เห็นหุ่นปั้นพ่อเพชรพญาธรตนเนี้ยเดินไปท่ามกลางสุสานร้าง นะพระอาจารย์ส้วนอดีตพระคณาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองพนมสารคามแปดริ้วได้ปลุกเสกตามกรรมวิธีแบบโบราณสุดเข้มขลังเหมือนมีชีวิตเอาไว้ให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ชาวว่าชาวบ้านในละแวกนั้นได้กราบไหว้ขอพรนะ ในตำนานพระอาจารย์ส้วนท่านเป็นจอมขมังเวทแห่งยุคสมัยนั้นทั้งเจ้าใหญ่นายโตก็มาหาท่านให้ช่วย รวมถึงเขาบอกนะฮะท่านผู้ว่านะปัจจุบันฉะเชิงเทราท่านก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ส้วนอีกหนึ่งในบรรดาลูกศิษย์ รูปปั้นทุกตนในสุสานล้วนเป็น นะ เป็นหุ่นเหมือนมีชีวิตนะครับ นะใครได้ไปสัมผัสสุสานร้างพระอาจารย์ส้วน จะเห็นสิ่งลี้ลับอะไรซ่อนอยู่อีกมากมาย รวมทั้งปลัด ขิกนะพ่อเพชรพญาธรและกุมารแดงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โด่งดังในยุคนี้ มาสู่วัตถุมงคลที่สร้างจำลอง นะจำลองรูปแบบของ นะเพชรพญาธรเกจิอาจารย์ชื่อดังปลุกเสกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ นี่ นะมาดูตัวเล็กอันนี้แดงฮะอันนี้ตัวแดงนะตัวแดงนี่ขนาดกำลังดีนะ ไม่ใหญ่ นะไม่ใหญ่อันนี้ไม่ใหญ่ไม่เล็กอันเนี้ยนะเป็นเครื่องรางของขลังท่านสามารถจะเอาไปเลี่ยมนะทำเป็นพวงกุญแจได้นะเลี่ยมแล้วแขวนเป็นพวงกุญแจนะ ผมบอกแล้วเครื่องรางแบบเนี้ยเหมือนงูมีพิษ จะอยู่ที่ไหนก็ศักดิ์สิทธิ์หมดนะงูอ่ะนะเลื้อยเข้าไปผ่านน้ำคำผ่านที่สกปรกอะไรนะพิษก็ยังอยู่เหมือนเนี่ยนะฮะเหมือนเครื่องรางของขลังท่านจะพกใส่กระเป๋าเสื้อจะใส่กระเป๋ากางเกงไม่เป็นปัญหาครับนะพุทธคุณนะพลานุภาพไม่เสื่อมนะครับไม่เสื่อมนี่อย่างนี้นะมาดูนะถ้าท่านไม่ชอบตัวเล็กท่านจะชอบตัวใหญ่นี่ครับตัวใหญ่ฮะ นะอักขระยันต์เขามีนี่ครับนะมีนี่มีหางมีอะไรนี่นะเพชรพญาธรฮะเพชรพญาธร เอาละนะครับตามคำเรียกร้องท่านอยากให้ผมพูดถึงเพชรพญาธรผมก็พูดให้นะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ นะเขาบอกว่านะตำนานเนี่ย จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้บังเอิญนะฮะที่จะเกิดขึ้นแต่เป็นความตั้งใจ นะผมไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจ ของ พระอาจารย์ส้วนหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆนะฮะเกจิรุ่นเก่าๆนะฮะ ไม่ได้มีการพูดถึงกันแล้วบางองค์เนี่ยสร้างคุณูประโยชน์คุณูปการไว้กับศาสนาเยอะแยะมากมายแต่พอถึงปัจจุบันคนลืมแล้วไม่พูดถึง แต่วันหนึ่งเนี่ยองค์นั้นๆก็เข้ามา อยู่ที่ผมให้ผมได้มีโอกาสพูดถึงท่านให้ให้ทีมข่าวหนังสือพิมพ์ Kampeenews ได้มีโอกาสประชาสัมพันธ์ นะคุณงามความดีของท่านในอดีตซึ่งคนลืมกันไปแล้วเนี่ยเอามาพูดใหม่แล้วให้ท่านได้รับรู้ ผมขอบคุณนะครับนะขอบคุณใน คุณูประโยชน์คุณูปการที่พระอาจารย์ส่วน นะ พระอาจารย์ส้วนนะครับที่ท่านให้ไว้กับ นะกับศาสนาแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับ บางคนเรียกพระอาจารย์ส่วนบางคนเรียกพระอาจารย์ส้วนนะไม่มีปัญหาฮะเสียงต่ำเสียงสูงนะเป็นองค์เดียวกันนะองค์เดียวกันนะครับนั้น นะท่าน ลองไปสัมผัสเรื่องราวประวัติของพระอาจารย์ส้วนนะครับทางเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews ก็ลงไปแล้วนะครับประวัติน่าสนใจประวัติพระอาจารย์ส้วนนะครับลองไปศึกษาลองไปดูนะครับเพราะว่าเพชรเพชรพญาธรรุ่นที่ทันท่านเนี่ยตอนนี้ราคาเล่นหาก็ค่อนข้างค่อนข้างสูงในปัจจุบันก็หายากส่วนรุ่นใหม่ๆก็แบบเนี้ยนะฮะเป็นการสานตำนานเก่านะให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ต้องบอกว่านะวงการอื่นคึกคักหรือเปล่าไม่รู้แต่วงการพระเราเริ่มมี มีความคึกคักขึ้นมานะครับนะศูนย์พระเริ่มมีความหวังนักสร้างเริ่มมีความหวัง นะเริ่มมีความหวังจากเดิมที่ลิบหลี่ลิบหลี่ตอนนี้เริ่มมีความหวังกันขึ้นมา ผมผมบอกว่าตรงนี้เนี่ย เราช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ นะช่วยได้ไม่มากก็น้อยแต่ว่าผมคิดว่าถ้าใครติดตามรายการผมจะรู้ว่าช่วยได้มากทีเดียวเลย นะช่วยนะจับชีพจรความเคลื่อนไหวของวงการผ้าใหม่ได้ดีทีเดียว นะหลายท่านเนี่ย สนใจไปสั่งจองวัตถุมงคลหรือติดตามความเคลื่อนไหว ผ่านทางช่องทางนี้แล้วก็ไปกราบ พระเกจินะสั่งจองวัตถุมงคลทำให้มีความคึกคักมากขึ้น นะตรงนี้ นะเห็นชัดนะครับเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณผู้สร้างวัตถุมงคลวันนี้สามนะสามเจ้าที่ติดต่อเข้ามานะครับสามเจ้าที่ติดต่อเข้ามานะครับให้เราช่วยในเรื่องการทำประชาสัมพันธ์ นั้นเกจิเนี่ยหลายรูปหลายองค์ ที่มีวัตถุมงคลออกมาต่อไปเราจะนำมาพูดคุยในรายการนี้ครับ นะในรายการนี้อาจจะได้นำเสนอเกจิหลากหลายมากขึ้น หลายคนนึกถึงหลวงปู่นนท์วัดเขาพานทูปหรือสำนักสงฆ์เขาพานทูป นะเดี๋ยวไม่นะไม่ช้าไม่นานเราอาจจะได้พูดถึงหลวงปู่นนท์อีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วเกจิหลายๆรูปที่เราพูดไปตอนนี้เนี่ยบอกตรงๆนะครับว่าหลวงตาขึมเนี่ยเหมือนโดนจุดพลุ นะหลวงตาขึมเนี่ยเหมือนโดนจุดพลุตอนนี้นะใครๆก็บอกว่าแม่ทำไมหลวงตาขึมขึ้นได้แรงขนาดนี้ นะเหมือนโดนจุดพลุนะครับแต่เกจิองค์อื่นๆก็ไม่น้อยหน้านะครับไม่น้อยหน้าอย่างหลวงพ่อรวยมาบตาพุธยังขยับอยู่นะครับ ยังขยับอยู่แล้วขยับได้ดีด้วยนะครับอย่างนะรุ่นบุรพาพยัคฆ์ แม่ขยับได้ดีทีเดียวนะครับ คนสนใจรุ่นบูรพาพยัคฆ์เนี่ยเยอะมาก นะของหลวงพ่อรวยมาบตาพุธ ระยอง นะเกจิหลายองค์นี่นะครับตอนนี้ แฟนรายการติดตามนะ ติดตามแบบใจจดใจจ่อใจระทึกหลายหลายองค์ตอนนี้เนี่ยท่านจะเห็นนะครับ จะเห็นวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมาออกมาล่าเริงอยู่ในขณะนี้ ผู้สร้างแล้วคนที่เกี่ยวข้องตอนนี้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ นะครับเพราะว่ากระแสตอบรับของหลวงปู่บุญมา มาดีนะมาดีมากๆนะมาดีมากๆมาดูนะวัตถุมงคลที่ผมบอกว่าเป็นงานรุ้นนะงานลุ้นแล้วออกมาเนี่ยคนชื่นชอบมาก ผ่านไปแล้วนะครับงานลุ้นของหลวงปู่บุญมาสายเหนียวปาจีนฮือฮามากท่านจารย์อัคระลงบนกระเป๋าหลุย นะเจ้าของดีใจมากนะคุณก๊อฟลพบุรีโอ้ยฮะกระเป๋าหลุยใบนี้นะครับนะคนจะ จ้องมองนะครับกระเป๋าหลุยที่มีราคาอยู่แล้วได้อักขระยันต์ของหลวงปู่บุญมาใส่เข้าไปแล้วท่านก็นะเซ็นชื่อของท่านด้วยนะครับนะใบนี้ นะวันนั้นเนี่ย หลวงปู่บุญมาอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลสองรุ่นพร้อมกัน สองรุ่นพร้อมกันคือ เหรียญเสมาพยัคฆ์พันล้าน เสมาพยัคฆ์พันล้านแล้วก็รวยทันใจเป็นพระกริ่ง วันนี้ มีหลายคนบอกว่า อาจารย์ ช่วยเอามาให้ดูหน่อยรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรงานลุ้นผมไม่ได้จองแต่ผมอยากจะเห็นพระเอ้าคุณไม่ได้จองแต่คุณอยากจะเห็นพระอย่างนั้นนะนะ <laughs> เอาไม่เป็นไรนะคุณไม่ได้จองแต่อยากจะเห็นพระผมจะแกะลุ้นให้ท่านดูนะผมเป็นนะอันนี้เป็นผมนะเป็น เป็นของของผมนะผมแกะได้ผมแกะได้เพราะเป็นกรรมสิทธิ์ของผมแล้วนี่ครับนะอันนี้เป็นเหรียญเสมาพยัคฆ์พันล้าน นะผมจะได้เนื้ออะไร นะเนื้อทองคำคงไม่ต้องหวังมั้ง <laughs> เนื้อเงินหรือเปล่าหรือเนื้ออะไรนะเดี๋ยวผมจะแกะฮะนี่นะใครอยากได้เนี่ยไป นะไปหาเอานะครับลุ้นนะงานลุ้นนะผมจะแกะให้ดูเหรียญนี้สวยงามขนาดไหนนี่งานลุ้นก็จะเป็นอย่างนี้ นะงานลุ้นก็คือเขาจะซีนมาแล้วก็นะทึบนะฮะเป็นกล่องทึบมองไม่เห็นเหรียญหรอกเพราะอยู่ด้านในเรามาแกะดูกันว่าผมจะได้เนื้ออะไร นะเนื้ออะไร นะครับแกะกันให้เห็นชัดๆนี่แหละ นะนี่ แกะให้เห็นกันชัดๆเหรียญเสมาพยัคฆ์พันล้านหลวงปู่บุญมา โชติธรรมโมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองปาจีน มาดูกันหน่อยนะมาดูกันหน่อย โอ้เหรียญเขาสวย เหรียญสวยมากนะสวยครับเหรียญสวยทำได้ดีทีเดียวนะมาดู นะผมได้ลงยาครับนะได้ลงยานะครับนะลงยานี่เขาเรียกเขาเรียกว่าเหรียญเสมาทรงเนี้ยนะฮะทรงนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูหน่อยนะแกะนะแกะพลาสติกออกจะได้เห็นชัดๆนะจะได้เห็นชัดๆอ่ะแกะพลาสติกนิดนึง นะครับนี่โอ้ยสวยนะครับลงยาครับนะลงยานี่งานลงยาเขานะเดี๋ยวนี้เนี่ยท่านเห็นไหมนะลงยาเนี่ยนี่นี่นี่ท่านให้ผมให้ท่านดูชัดๆนะนะลายเส้นยังขึ้นอยู่เลยนะ นี่ฮะ จะเห็นนี่ขนาดเส้นเล็กๆยาจะไม่ทับนะเดี๋ยวนี้เขาลงยาเห็นไหมนะจะขึ้นนะถ้าลงยาสมัยเมื่อก่อนเนี่ยลงไปเนี่ย เส้นเส้นทับหายหมดอะทึบไปหมดเลยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเขาลงยาเขาจะเห็นนะลงยาชัดแล้วสวยงามแล้วมีมิตินะครับเนี่ยฮะคืองานพวกเนี้ย งานลงยาเนี่ยผมจะบอกให้นะครับ ว่าจริงๆเนี่ยไอ้ที่ทำกันสมัยก่อนเนี่ยไปเอาลายเส้นมาแล้วก็เอาสีสาดเข้าไปสาดเข้าไปสาดเข้าไปพอมาทำงานจริงลงยาออกมามันก็ไม่เหมือนเลยครับมันไม่สวยแต่ถ้าเราทำนะทำเหรียญออกมาแล้วแกะบล็อกนะเขาก็จะรู้ว่าตรงไหนลงยาได้นะตรงไหนลงยาแล้วสวยเนี่ยครับนะอย่างเนี้ยลงยาฉากหลังเห็นไหมสวยอันนี้มีเสือนะมีเสือสองตัวมีหน้าเสืออยู่ข้างล่างนะเป็นรูปเหมือนครึ่งองค์อันนี้เหรียญเสมาพยัคฆ์พันล้านนะหลวงปู่บุญมาด้านหลังนี่เป็นอักขระยันต์เห็นไหมอักขระยันต์แล้วก็มีตัวหนังสือนะเขียนนะเขียนชื่อรุ่นนะครับแล้วก็เขียนนะอธิบายไว้ด้านหลังฮะด้านหน้าไม่มี นะไม่มีตัวหนังสือแต่ว่า สังเกตฮะ สังเกต จะมีลายเซ็นหลวงปู่อยู่ฮะ เออเนี่ยลายเซ็นหลวงปู่กลายเป็นสิ่งสำคัญไปแล้วฮะเนี่ยจะมีลายเซ็นอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ แล้วลายเซ็นของท่านสวยมากหลวงปู่บุญมาเนี่ยเซ็นสวยฮะนี่เหรียญนี้ นะนี่ผมแกะดูนะครับนะผมแกะมาให้ท่านดูเพราะว่ามีหลายท่านอยากจะจองแต่จองไม่ทัน นะจองไม่ทันแล้วก็ไม่รู้ว่าเหรียญรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรผมเอามาให้ดูก่อนนะเขาเสกพร้อมกับ เสกพร้อมกับพระกริ่ง รวยทันใจ นะพระกริ่งรวยทันใจมาดูฮะอันนี้เป็นกล่องทึบจริงๆพระกริ่งเนี่ยอันนี้กล่องเขาเล็กไปหน่อยนะ กล่องเขาเล็กไปหน่อยนะการที่กล่องเล็กเนี่ยถามว่านะการส่งการอะไรเนี่ยมันโอเคไหมมันโอเคแต่พอกล่องเล็กขึ้นมาเนี่ย นะพอกล่องเล็กเนี่ยมันเลยดูเหมือนเหมือนไม่ไม่สง่า เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันดูเหมือนไม่สง่าแต่ว่าข้างในสวยนะดูเหมือนไม่สง่าแต่ข้างในเพราะกล่องเขาจะจะเล็กฮะเนี่ยกล่องเขาจะเนี้ยอันนี้งานลุ้นเหมือนกันฮะงานลุ้นเหมือนกันรวยทันใจ นี่ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโม เราจะมาเปิดให้ดูอีกนะแกะให้ดูอันนี้เขางานลุ้นนะครับมาดูเนื้อหน่อย แกะให้ดูกันชัดๆ นะเพราะหลายท่านอาจจะไม่เห็น นะไม่เห็นผม นะเมื่อได้มาก็จะให้ท่านดู นะครับนี่ ลุ้นกันเนี่ยเขาชอบงานลุ้นก็อย่างเงี้ยแหละนะเหมือนกับแหมต้องแอบมองกันนะนะแอบมองกันว่าเป็นอะไรโอ้ฮะเนื้อเขาสวยนะครับ นะเนื้อสวยฮะเนื้อสวยใช้ได้นี่ครับนะนี่ อ่าพระกริ่งฮะยุคนี้เนี่ยพระกริ่งมาแรงนะเกจิหลายๆองค์มีพระกริ่งทั้งนั้นเลยตอนนี้ครับนะแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับเมื่อก่อนฮะพระกริ่งเดี๋ยวนี้ราคาเนี่ย เขา เขาเปิดราคาเบา มากกว่าเมื่อก่อนฮะเมื่อก่อนพระกริ่งองค์หนึ่งแพงมากนะถ้าย้อนไปสมัยก่อนเนี่ยพระกริ่งแต่ละองค์แพงมากเดี๋ยวนี้พระกริ่งเนี่ยราคาลดลงมาเยอะเลย นะนี่โอ้เนื้อนี้ผมก็ชอบเลยฮะนะเนื้อแบบนี้นี่ฮะสวยไหม นะนี่ก้น นี่ก้นพระกิ่งนะครับนี่ สวยไหม นะครับเนี่ยฮะ นะถ้าใครอยากได้ก็ลองดูนะครับพระกริ่งรวยทันใจหลวงปู่บุญมานะถ้าดูอย่างนี้องค์ไม่เล็กนะนะไม่เล็กนะครับแต่พออยู่ในกล่องเนี่ยนะดูแล้วมันมันจะจะเล็กจริงๆเนี่ยนะฮะคือคือกล่องเนี่ยมีมีส่วนนะกล่องเนี่ยปกตินะขนาดเท่ากันหมดอะแต่ทีนี้กล่องทึบกับกล่องใสเนี่ยนะพอกล่องใสมันจะดูใหญ่แต่พอกล่องทึบเนี่ยนะแล้วเป็นกล่องสีมันจะดูเล็กนะกล่องก็จะดูเล็กนะครับ แต่ว่าข้างในสวยงามนะอันนี้เป็นพระกริ่งฮะ นะเป็นพระกริ่งเรามาให้ดูกันชัดๆนะฮะให้ดูกันชัดๆมาอีก นะอันนี้สินะอันนี้สิ กระแสเขามาดีมากผมบอกว่าพระ พระขุนแผนเนี่ย เป็นพระที่อยู่ในใจของผู้คนจำนวนมากมายพอสมควรทีเดียวพอเป็นพระขุนแผนเนี่ยโอ้โห นะวันนี้เนี่ยเปิดประมูลพระขุนแผนก็โอ้โหสู้กันน่าดูเหมือนกันนะพระขุนแผนเนี่ยแปลกนะนำเลิกแต่อันนี้ไม่ใช่นำเลิกอันนี้เป็นแบบลุ้น นะแบบลุ้นนะครับกำลังมาแรงทีเดียวขุนแผนพายกุมารรุ่นแรกของหลวงปู่สิงห์กล่องก็ไม่ใหญ่นะฮะอันนี้ลุ้นเหมือนกันลุ้นเนื้อเหมือนกันเราจะมาดูว่าเนื้อรุ่นนี้เนี่ย สวยงามขนาดไหนหลวงปู่สิงห์ บ้านค่ายระยองฮะ นะแล้วขุนแผนเนี่ย นะขุนแผนบ้านค่ายเนี่ยถือว่าสุดยอด อันนี้ หลวงปู่สิงห์เสกด้วยเออหลวงปู่สินฮะเสกด้วย นอกจากหลวงปู่สิงห์แล้วเนี่ยหลวงปู่สินวัดละหารใหญ่ เสกด้วยแล้วกดพิมพ์นำเลิกด้วย นะนี่ถือว่านะรุ่นนี้น่าเก็บสุดยอดพอสมควรทีเดียวมาแกะดูกันหน่อยว่าพิมพ์เขาเนื้อของเขาเป็นอย่างไรน่าสะสมหรือไม่เพราะบางคนเนี่ยพลาดโอกาสการสั่งจองแต่บางคนสั่งจองไว้แล้วนะแล้วได้ของไปแล้วแล้วก็ชมด้วยว่าเออสวยหอมนะคือขุนแผนเนี่ย ความโดดเด่นของขุนแผนนะพระขุนแผนเนี่ยนะครับนอกจากเนื้อที่มีความโดดเด่นแล้วนะครับ กลิ่นก็สำคัญกลิ่นต้องมีความหอมฮะนะมีความหอมของเนื้อนะครับมาดูฮะองค์นี้ นะองค์นี้เนื้อจะเป็นอย่างไรฮะ นะผมแกะเลย แล้วแปลกนะท่านรู้ไหม ราคาลุ้นเนี่ยอาจจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ สามร้อยแต่ถ้าผมแกะปุ๊บเนี่ย คุณรู้ไหมแต่ละองค์แต่ละองค์พอแกะปุ๊บคนขอเช่าในราคาสี่ร้อย ห้าร้อยอ่ะนะขอขอปิดที่อาจารย์หน่อยนะขอปิดที่ผมหน่อยไม่รู้ผมเปิดผมไม่ได้อธิษฐานนะผมเปิดแต่ทำไมท่านอยากปิดก็ไม่รู้นะ <laughs> นะนี่องค์นี้ครับนะองค์นี้เดี๋ยวมาดูองค์นี้ครับนะองค์นี้ อ่าผมจะดูแล้วนะผมจะดูแล้วนะ เนื้อเป็นโอ องค์นี้หน้าทองฮะหน้าทองครับนะหน้าเขาลงทองเต็มครับนะลงทองเต็มนี่ ผมลุ้นมาเนี่ยนะครับคนอื่นลุ้นอาจจะได้เนื้ออื่นๆผมนี่แปลกฮะนี่ผมรู้ผมลุ้นมาสององค์แล้วนะ สององค์วันเนี้ย เป็นหน้าทองทั้งคู่เลย นะผมนี่นะเงินทองนี่อยู่กับผมเลยนะนี่นะผมเนี่ยลุ้นมาหน้าทองลุ้นมาหน้าทองนี่หน้าทองอีกแล้วครับนี่ เห็นไหม แล้วแล้วหน้าแบบนี้เนี่ยแม่นะผมชอบซะด้วยนะลงทองเต็มครับนะลงทองเต็มมาดูด้านหลังหน่อยนะ นะดูด้านหลังหน่อยนะองค์นี้ใครอยากได้มั้งล่ะ <laughs> เอาไปไหมองค์นี้นะเอาไปสักสามพันไหมองค์เนี้ย อ่าเดี๋ยวพูดเล่นนะอ้าวนี่เห็นไหม รุ่นนี้เนี่ยถ้าหน้าเขาลงทองแบบเนี้ยด้านหลังเขาจะเป็นอย่างนี้ฮะ ด้านหลังเขาไม่ได้ลงนะฮะด้านหลังไม่ได้ลงทองเขาลงทองแต่ด้านหน้านี่ สวยไหม นะอย่างนี้เขาเก็บฮะนะอย่างนี้เขาเก็บแล้วด้านหลังเนี่ยเขาวิบวับวิบวับเลยนะเนี่ย นะวิบวับวิบวับเลยแต่ผมดูแล้วเนี่ย นั่นเลขสองตัวนะ ผมได้เลขสองตัวนะ ไม่ยี่สิบสี่ก็ยี่สิบห้าองค์เนี้ยเลขอ่ะไม่ยี่สิบสี่ก็ยี่สิบห้าเนี่ยครับ นี่ แม่เลข นะเลขต่ำซะด้วยเห็นไหม นี่ครับ นะก็ให้ดูกันฮะให้ดูกันสำหรับแฟนรายการผมบอกแล้วนะครับผมไม่ปิดบัง นะรุ่นไหนออกมาถ้ามาอยู่ในมือผม แล้วใครยังไม่ได้เห็นผมให้ ได้ดูกันเพราะว่าของซีนเนี่ยเชื่อเถอะนะของที่ซีนมาเนี่ย แฟนรายการผมหลายคนนะไม่ได้เห็นหรอก เพราะว่าต้องต้องจองเขาถึงจะได้เห็นแต่ท่านไม่ต้องจองท่านดูรายการผมผมมาแกะให้ดู <laughs> ท่านจะได้พิจารณาได้ว่าเฮ้ยจะเอาดีหรือเปล่าจะเอาดีหรือเปล่าเพราะว่าถ้าซีนเนี่ยเราไม่เห็นใช่ไหมแต่ถ้าผมแกะแล้วท่านเห็นแล้วท่านก็ตัดสินใจได้แล้วจะเอาดีหรือไม่อย่างไรนะครับอย่างไร